โอ้โหวันนี้น้าเล็กได้ ไม้ใหม่มาสวยๆเลยฮะ ต้นนี้คือเปียนางฟ้านะ เป็นไม้ที่ออกดอกแล้วมันเป็น เหมือนเปียฮะนะห้อยระยะลงสวยๆนะ ก็เป็นไม้ป่าแถบ สามย่านหรือระยองฮะทางนู้นนะ แต่พี่บุญจำลองเอามาฝากนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ นะ ก็ได้ไม้ใหม่มาหนึ่งต้นนะเป็นไม้ป่าที่ ดอกสวยงามนะ ดอกของเขานี่จะเหมือนใบฮะแต่ว่าซ้อนกันห้อยเป็นระยะนะ หรือว่า เปียนางฟ้านะก็เหมือน บางที่เขาอาจจะเรียกว่าต้นถักเปียนะเพราะใบมันเหมือนดอกมันเหมือนเปียนะ ก็สามารถที่จะเพาะเมล็ดได้อันนี้ก็ พี่ลองเอามาฝากนะจากสามย่านนะ นี่ ต้นก็สูงประมาณสัก ฟุตกว่าๆนะเดี๋ยวน้าเล็กจะใส่กระถางปลูก เป็นไม้ประดับดูซิว่า เลี้ยงจะรอดหรือเปล่า นี่ก็เตรียมกระถางใบใหญ่แล้ว10 นิ้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะเอาออกได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ลองเขาใส่ดินอะไรมา เราไม่รู้ว่ารากเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ โอ้โห แน่นตึบเลย ดินเหมือนพวกดินเหนียวเหนียว ดินจากไอ้ ป่าจริงๆเลยมั้งเนี่ย เขาบอกพี่เขาบอกว่าให้เพาะไว้ให้ด้วยเพราะว่าไปเห็นแล้วชอบเลย ก็ น่าจะดินจากที่ เขาขุดมาจาก สวนเลยนะอยู่ที่สวนของพี่ลองเขา เดี๋ยวเราก็เอาลงดินเลยนะใส่กระถาง เดี๋ยวก็เติมดิน นี่ฮะ น้าเล็กก็เอาลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำกันหน่อยนะ ต้นเนี้ย ราคาแพงนะเนี่ยนะ อ่ะงาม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 นะจ๊ะ นะเป็นไม้ประดับที่สวยงามของน้าเล็กแล้วก็ ออกดอกออกผลเดี๋ยวเราจะได้แบ่งปันคนอื่นด้วยนะ ต้นนี้ลองไป search ดูนะใน Google หรือว่า Lazada เนี่ย แพงนะฮะ ต้นหนึ่งราคาเนี่ยตกประมาณสักเป็นพันเลย นะเปียนางฟ้าลองไปดูนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาปลูกไม้ที่เพิ่งได้มาใหม่จากพี่บุญชำลองเอามาฝากจากสามย่าน นะเมืองแกลงฮะระยอง นะ เอามาจากสวนเขาเลยนะ เป็นไม้ป่าที่ดอกสวยงามนะ เหมือนกับถักเปียเลยนะ นี่แหละเปียนางฟ้าอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ